วันนี้ตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกาเป็นต้นมานะครับ น้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์มีน้อย ส่งผลให้น้ำในอ่างลดลง สถานการณ์น้ำเขื่อนอุบลรัตน์วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 ระดับน้ำอยู่ที่ 181 เมตร 87 เซนติเมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ลดลงจากเมื่อวาน 1 เซนติเมตร เมื่อวานมีน้ำไหลเข้าอ่าง 16 ล้าน 8 หมื่น ลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำในอ่างล่าสุดนะครับอยู่ที่ 2,379 ล้าน 8 แสน 1 หมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 97.88% เมื่อวานเขื่อนระบายน้ำ 18 ล้าน 3 แสน 4 หมื่น ลูกบาศก์เมตร วันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ก็มีแผนการระบายน้ำที่ 18 ล้านลูกบาศก์เมตร ผ่านประตูทางน้ำล้นหรือสปินเวย์บานที่ 3 บานเดียวจากที่มีอยู่ 4 บาน และระบายผ่านทางเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและระบบท่อ ส่วนการจะปิดประตูทางน้ำล้นหรือสปินเวย์ที่ยังคงระบายในบานที่ 3 วันใดนั้น ทางผู้เกี่ยวข้องบอกก่อนหน้านี้ว่า ถ้าน้ำไหลเข้าเขื่อนน้อยลง ก็คงราวๆวันที่ 26 ตุลาคมที่จะถึงนี้ และไประบายน้ำออกช่องทางเดียว คือที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าและระบบท่อ วันละไม่เกิน 15 ล้านลูกบาศก์เมตร ปรับลดแบบขั้นบันไดจากมากไปหาน้อย ขณะที่การพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งว่า พายุโซนร้อนเฟิงเฉิน ได้แผ่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น และจะเคลื่อนเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน และชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ 21 ถึง 23 ตุลาคมนี้ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับ เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และทะเลจีนใต้ตอนบน โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยครับ